คุณคงจะเหม็นขี้หน้าหนูน่าดูเลยนะคะเนี่ย ไม่ต้องพูดบ้าอะไรทั้งสิ้น
It should be obvious why you're here.
มันก็ ชัดเจนอยู่นะว่าเธอเนี่ยมาที่นี่ได้ยังไงเอาละบอกฉัน
You care to explain why you're covered in blood?
มา ว่าทำไม เธอได้เปื้อนเลือดขนาดนี้ รอบนี้น่ะฉันจะไม่พูดอะไรทั้งสิ้นละฉันเข้าห้องปกครองบ่อยเกินไปแล้ว ฉันมีเวลานะ หนูไม่มีเวลาสำหรับเรื่องนี้นะคะ ไม่ทราบว่าคุณเนี่ยเอาหัวที่ไหนมาคิดคะว่าการที่เห็นนักเรียนเปื้อนเลือดและว่าฟันธงว่านักเรียนทะเลาะกันวิวาทกับคนอื่นเขาเปื้อนเลือดนะคะ สภาพนี้เนี่ยต้องเข้าปกครองไว้เหรอแล้วหนูเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย คุณครูจะมีหน้าไปงานศพหนูเหรอคะ อะไรนะ นี่เธอกล้าพูดอย่างนั้นกับฉันอย่างนั้นเหรอ การทำแบบนี้เนี่ยเป็นพฤติกรรมที่รับไม่ได้อย่างยิ่ง รับไม่ได้สุด ฉันคิดว่าเธอเนี่ยจำเป็นที่ต้องได้รับการลงโทษ มันพอแล้วสำหรับฉันตรงนี้คือมันพอแล้วฉันจะพูดเรื่องนี้กับท่านผอเกี่ยวกับเธอ ฉันมีสิทธิ์ที่จะไล่เธอออก เธอถูกไล่ออก เนื่องจากพฤติกรรมที่แย่แบบนี้ มันคงถึงเวลาแหละที่จะพูดว่าใส่หัวไปให้พ้น